ก็อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอวิธีการเปลี่ยนของตัวปั๊มดูดน้ำนะครับ ก็จะมีน็อตที่ยึดอยู่ฝาหลังจะมีอยู่ 13 ตัวนะครับ ให้คุณลูกค้าขันออกนะครับ จากที่เราขันน็อตเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เปิดตัวฝาหลังนี้ออกนะครับ แล้วก็ตัวปั๊มด้านในจะเป็นกล่องตัวนี้นะครับ ที่เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ตัวสายไฟที่ออกมาจากตัวเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ เราจะตัดจากสายตรงนี้ครับ แล้วก็ต่อกับตัวปั๊มใหม่ที่ผมส่งไปให้นะครับ ตัวท่อตรงนี้ให้คุณลูกค้าถอดออกนะครับ ที่ต่อกับท่อซิลิโคน ก็ตัวกล่องน้ำนะครับ มันจะมีอยู่2สายนะครับ มันจะมีดูดกับปล่อยนะครับ ถ้าตัวที่ดูดนะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวที่ปล่อยนี่จะขึ้นไปต่อด้านบนนะครับ ที่เราถอดออกเมื่อสักครู่นะครับ เส้นนี้ครับสายไฟตัวนี้เราตัดเลยนะครับ ก็สายเมื่อสักครู่ครับที่ดูดนะครับตัวสายจะถอดเหมือนจากด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าตัวสายอยู่ด้านในให้เรากดตรงนี้นะครับ กดลงไปก่อนแล้วก็ดึงสายออกนะครับ มันจะเป็นสลักเขี้ยวล็อกไว้สำหรับให้ตัวสายมันยึดแน่นขึ้นนะครับ ด้านในก็เหมือนกันนะครับ มันจะมีล็อกอยู่ ก็ให้เราใช้มืออย่างเงี้ยครับ กดตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ดึงสายออกนะครับ พอถอดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวรอเปลี่ยนตัว อันใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านจะส่งตัว cable tie ตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับ เพื่อทำการยึดสายให้แน่นนะครับ
เป็นตัวใหม่
โอเคแล้วก็ตัวปั๊มใหม่ตัวนี้นะครับ ที่ผมจะส่งไปให้ ก็วิธีการต่อนะครับ ก็วิธีการต่อนะครับ มันจะมีท่อดูดกับท่อปล่อยนะครับ ก็เอาท่อดูดนะครับ ใส่ ท่อที่เป็นสายแข็งนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็รัดด้วย cable tie นะครับ จากนั้นเราก็เอาตัวปลายสายครับ มาเสียบจากรูด้านในตรงนี้นะครับ
เวลาดันสายให้
พอใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ดันไม่เสร็จอีก
มันจะมีล็อกอยู่เราใช้มือครับดันแล้วมันจะมีเสียงดังแกรกนะครับมันจะเป็นการ เข้าล็อกของมันนะครับ แล้วก็ตัวกล่องเราก็ยัดใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวปลายสายนะครับที่เขียนว่าปล่อยนะครับ แล้วก็ลอดเข้าไปตรงตามช่องตรงนี้นะครับแล้วก็จะไปต่อกับตัวเส้นนั้นนะครับที่ดูดขึ้นไปด้านบน ปลายสายเราก็ต่อเข้าไปเลยนะครับแล้วก็รัดด้วย cable tie ทีหนึ่งเพื่อยึดให้มันแน่นขึ้นนะครับ อันนี้เราก็ต่อตัวระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รัดตัว cable tie กับตัวนี้นะครับไม่ให้มันหลุดออกจากกัน หลังจากที่เราต่อระบบเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาต่อตัวสายไฟนะครับ ตัวสายไฟนี้เราต้องปอกตัวสายนะครับ4เส้นเลยนะครับ ก็ทางทีมช่างของคุณลูกค้านะครับถ้ามีตัวท่อหดนะครับก็ใส่เข้าไปก่อนนะครับแต่ว่า ถ้าไม่มีท่อหดนะครับก็ใช้เป็นเทปพันสายไฟก็ได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อตามสี ได้เลยนะครับแล้วก็หมุนตัวขั้วสายไฟให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็เดี๋ยวหาตัวเทปพันสายไฟนะครับมาพันติดไว้นะครับ
ไม่ใช่การดีแล้วทำอะไร แต่อาจจะทำไม่ดี